Sorry ass D J.
โอ้ยขึ้นจีบ มีขึ้นจีบ ตายตกแรง กัด กัดสายวิ่ง กัดกระชากอยู่ โอ้โห นี่ขนาดส่งนะเนี่ย ยังหมิ่นเลย ส่งงานด้วยครับ ฝากคันไว้ด้วยครับ คันปาเจโร่ครับ สาย พี อี มาริโกะ สายหน้า สาม เค เค ครับ อุปกรณ์ดีๆจากร้านราชาเหยื่อปลอมกับสุดโทนครับ เมื่อกี้เห็นขึ้นจิบ อุ้ยอุ้ยกระโดด โดดต้นมา โอ้ อี อืม เห็นมันขึ้นจิบอยู่ว่าตีไปแล้วก็กอช้าๆเหมือนมันจะตามก็ เอาจริงๆนะ กัดกระชากก็ส่งสายไปหน่อยหนึ่งขนาดส่งสายยัง เกือบเข้า เกือบข้ามกำแพง สวย ลากหยุดลากหยุดกัดครับ แต่กระชากอยู่ไม่รู้จะอยู่เปล่า เช็คสายกันอยู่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  แต่รถมา อือโอ้ยโดด อุ้ย พี่ <laughs> ขอทางหน่อยครับ ผมจะยกปลา อ๋อ อ๋อ ตอนนี้ส่งหน่อย เห็นมัน ขยับอยู่ริมตลิ่งอยู่แถวแถวกำแพงเนี่ยแหละ ของงานด้วยครับ ฝากคันไว้ด้วยครับ คันปาเจโร่ครับ สายพีอีมาริโกะ สายหน้า สาม พี เค ครับ อุปกรณ์ดีๆจากร้านราชาเหยื่อปลอมกับสุดโทนครับ ตัวที่สองแล้วคลองนี้ ขอบคุณครับ ตาตะ ผมบอกแล้วมาหมายบ้านผมเนี่ย ไม่มาเนี่ย สองตัวก็โลเนี่ย หาปลาขายไม่ใช่เหรอ ไม่เชื่อผม
D J.